สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการสอนทักษะการม้วนหลังค่ะ ขั้นตอนและวิธีการม้วนหลังนะคะหนึ่งนะคะ เริ่มจากท่ายืน สอง ย่อขาลงนั่งยองๆ ยื่นแขนมาด้านหน้า เข่านะคะ อยู่ระหว่างแขนทั้งสองข้างค่ะ สามนะคะ ก้มศีรษะให้คางชิดอก แล้วถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหลัง ถีบเท้าทั้งสองข้าง พร้อมกับยกมือ ทั้งสองมาใกล้หูขณะที่หลังสัมผัสพื้น แล้วก็ขั้นตอนที่สี่นะคะ เมื่อม้วนหลังจนไหล่สัมผัสพื้นแล้ว มือทั้งสองจะวางบนพื้นด้วยค่ะ สำหรับขั้นตอนที่ห้านะคะ ดันพื้นด้วยมือทั้งสองข้างอย่างแรง จนปลายเท้าสัมผัสพื้น แล้วอยู่ในท่านั่งยองๆค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่หก เอามือทั้งสองข้างลง ยืนตัวตรงแขนยื่นมาด้านหน้า ก่อนจะเอาลงชิดลำตัวค่ะ สำหรับข้อควรระวังของการม้วนหลังนะคะ หนึ่งนะคะ ใช้เบาะรอง เพื่อลดแรงกระแทกและป้องกันอันตราย สองนะคะ อบอุ่นร่างกายเพื่อให้กล้ามเนื้อนะคะ มีการยืดหยุ่น และพร้อมสำหรับการเคลื่อนไหว สามนะคะ ควบคุมการเคลื่อนไหว เริ่มจากการฝึกท่าม้วนหลังอย่างถูกต้องและควบคุมได้ก่อน สี่นะคะ รักษาแนวหลัง พยายามรักษาหลังให้ตรงและเหยียดกระดูกสันหลังให้ได้มากที่สุดค่ะ